ครับเรามาต่อกันที่ เขาตะกร้าทองนะ หรือวัดเขาตะกร้าทองนั่นเองนะตอนนี้ชื่อปัจจุบันก็คือ วัดสุวรรณคีรีปิฎกครับ ก็ใกล้ถึงแล้วครับ วันนี้อากาศร้อนมากนะเพราะว่า เข้าเดือนเมษายนเอ้ยยังไม่ถึงมีนาแล้วนะเกือบถึงเดือนเมษาแล้ว ร้อนสุดๆเลยนะ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
อืมรถสวนมาแป๊บหนึ่งชะลอก่อน อืม
อ่ะแล้วยอดเขาเมื่อกี้เราไม่ใช่เหรอที่เราถ่าย ที่เรา
น่าจะเป็นตรงนี้นะครับเนี่ยเขาตะกร้าทอง วัด
นี่ไงวัด
วัดอะไรไหนอ๋อ
สุวรรณ สุวรรณคีรีปิฎก
อ่าสุวรรณคีรีปิฎกนะตรงนี้นะ
เขาตะกร้า
เขาตะกร้าทอง หนึ่งในตำนานลพบุรีนะก็คือ
สองร้อยเมตร
พอเรือสำเภาล่มนะครับ
ซ้าย
ตะกร้าเงินตะกร้าทองเนี่ยล่องลอยมาตามน้ำทะเลนะครับแต่ก่อนนี้ลพบุรีตามตำนานเนี่ยเป็นเป็นทะเลนะ พอตะกร้าตะกร้าเงินตะกร้าทองล่องลอยมาแล้วก็มาจมตรงที่ ที่จุดที่เป็นเขาตะกร้าทองตรงนี้นะครับ แล้วก็มีวัดสุวรรณคีรีปิฎกตั้งอยู่นะ
ชิดทางซ้าย
นี่ครับวัดเขาตะกร้าทอง
อืม
ขับไปอีกสองร้อยห้าสิบเมตรไปยังจุดหมาย
แอบไปจะหมดแล้ว
ได้ข่าวว่าที่นี่ขี้ค้างคาวเยอะใช่ไหม
ใช่พี่ข้างในในถ้ำ
เออ
ข้างบนมีวัตถุวัตถุมงคลไม่ชอบ
อ่า คือคิดถ้าเกิดเรามากันตอนฤดูหนาวนะ แจ่มเลยโอ้โห สูงลิบเลยนะครับสวยงามครับตรงนี้
อืม
เดี๋ยวข้างบนมันจะมีวิวให้ดูด้วย
อ๋อ
สวยงามมาก
อยากถ่ายตรงนี้รูปสวยงามสวยงาม
แต่เราจะสวยงามไหม
สวยพี่ไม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 ่เหนื่อย
ตอนไม่ร่าง ขาเราอะ
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยพี่
ไม่เหนื่อยเหรอ
ครับ
อีกแล้วนะเมื่อกี้ยังบอกไม่เหนื่อยอะ
อืมไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยอันนั้นมันเหนื่อยเหนื่อยอันนี้มันไม่ใช่
ครับก็มาถึงแล้วนะครับที่วัดสุวรรณคีรีปิฎกนะหรือวัดเขาตะกร้าทองนะ ขึ้นทางนี้นะครับทางขึ้นเมื่อกี้ ดูรูปขุนเขานะสวยงามมากเลยครับโดดเด่นขึ้นมาเลยนะ ถอดรองเท้าตรงนี้นะ ลมเย็นเหมือนเหมือนลมมันเข้ามาจุดใดจุดหนึ่งเนี่ยตอนนี้ลมแบบพัดเข้ามานะครับ อ่าเย็นดีครับ เพราะว่าอยู่ในถ้ำอะฮะเหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดอยู่ในถ้ำเนี่ยลมจะเย็น เมื่อกี้เราอยู่ที่เขาจีนแลนด์เนี่ยโอ้โหลมร้อนมาก เนี่ยข้างในเนี่ยพอเป็นถ้ำอะ ลมมันเย็นไง ครับแต่ละจุดนะครับบนเขานี้ก็จะเหมือนมีถ้ำอยู่นะครับก็ประดิษฐานพระพุทธรูปไว้นะครับ ตรงนี้เป็นถ้ำมหาโชคครับ เออจะได้กลิ่นขี้ค้างคาวเยอะ อ่าจะยินเสียงค้างคาวแล้วครับ นี่น่าจะเป็นขี้ค้างคาวนะเนี่ยร่วงอยู่นะ จะเป็นแบบ เพดานสูงขึ้นไปครับ โอ้กลิ่นขี้ค้างคาวเยอะจริงๆนะ ด้านในก็ประดิษฐานพระพุทธรูปนะครับในส่วนที่เป็น ถ้ำครับเนี่ยถ้ำมหาโชคนะตรงนี้ก็จะเป็นพระพุทธรูปนะครับฝั่งซ้ายเป็น พ่อปู่ฤาษีครับ แล้วก็ฝั่งขวานี้เป็นพญานาค นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นแม่นางตะเคียนนะครับอยู่ ด้านหน้าถ้ำมหาโชคนะครับ ครับเราเดินขึ้นไปต่อครับไม่รู้ว่าสูงถึงแค่ไหนนะ อ๋อนี่ทางขึ้นเพื่อกราบสักการะองค์พระประธานนะครับด้านบน เป็นที่ท่องเที่ยวที่น่าท่องเที่ยวมากเลยนะ สวยงาม ครับเมื่อเดินขึ้นมานะครับก็จะได้กราบไหว้พระพุทธรูปประธานด้านบนนี้นะครับพระพุทธสิรินิมิตมงคล นะครับตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขาตะกร้าทองนะที่วัดสุวรรณคีรีปิฎกนะครับหรือวัดเขาตะกร้าทองนี่แหละครับ นี่จะเป็นเขานะเรียกว่าเขาตะกร้าทองลักษณะคล้ายๆ ตะกร้าคว่ำอยู่นะครับก็คือตะกร้าเงินตะกร้าทอง ที่เรือสำเภาล่มนะครับจาก ชาวจีนที่มาสู่ขอนางนงประจันแล้วล่มลงนะ ตะกร้าเงินตะกร้าทองก็ลอยมาแล้วก็มาคว่ำลงตรงนี้นะครับจมลงที่นี่นะครับแต่ก่อนนี้เป็นทะเลนะที่ลพบุรีนะตำนานมาอย่างนั้น ก็เกิดเป็นเขาตะกร้าทองตรงนี้ ถ้าเกิดเรามองไปตรงนู้นนะครับนั่นคือก็คือเขาจีนแลนะครับ ที่เราไปวัดเขาจีนแลมานะแต่เราจะวัดเนี่ยจะตั้งอยู่กลางหุบเขานะครับ ตรงนี้ก็ตะกร้าทองนะฮะ เขาตะกร้าทองตรงนี้นะครับก็ตามตำนานเนี่ยก็คือ ตรงนู้นนะครับก็คือเป็นชาวจีนที่อยู่บนเรือสำเภาพอเรือสำเภาล่มลงนะก็กระโจนลงเรือกระโจนลงลงลงจากเรือนะฮะแล้วก็แลมองทรัพย์สินต่างๆทั้งตะกร้าเงินตะกร้าทองเนี่ยที่จมลงก็แลมองมานะครับตรงนี้ จุดนี้เป็น ตะกร้าเงินตะกร้าทองเนี่ยจมลงทะเลนะ ก็เลยเรียกว่าเขาตะกร้าทองตรงนี้ส่วนตรงนู้นชาวจีนแลมองทรัพย์สินของตัวเองจมลงก็เรียกว่าเขาจีนแล นะนี่คือตำนานลพบุรีนะครับ ครับส่วนตรงข้ามกับเขาตะกร้าทองนะตรงนี้นะ เราจะเห็นอ่างซับเหล็กนะฮะตรงนู้นนะครับ ก็เป็น ทรัพย์สมบัติเหมือนกันครับเป็นพวก มีดดาบต่างๆนะครับ จมน้ำลงตรงนั้นนะครับก็เลยกลายเป็นชื่อ ห้วยซับเหล็กหรืออ่างซับเหล็กนั่นเองนะครับ จะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฮะ ตำนานเจ้ากรุงจีนเนี่ยมันเกี่ยวข้องหลายสถานที่มากจริงๆนะฮะ ก็ยอมรับคนแต่งมากจริงๆเลย <laughs> นะครับผม ก็สนุกดีครับก็มาตามรอยนะครับเที่ยววัดแล้วก็ตามรอยตำนานไปด้วย ขึ้นมาบนนี้ถอดรองเท้านะครับถอดรองเท้ามาตั้งแต่ขึ้นมาเลย
คือถ้าทำนี้ออกมา มันก็เป็นมันก็เป็น
พอเดินมาตรงจุดนี้นะครับก็ได้ยินเสียง ค้างคาวเลยนะทีนี้เขาบอกว่ามีไฮไลท์ด้วยนะช่วงประมาณหกโมงเย็นเนี่ย ค้างคาวจะบินออกมาดูสวยงามมากแต่วันนี้ผมคงไม่ได้อยู่รอนะครับก็คงต้องหาโอกาส ที่ว่างจริงๆอะครับ แล้วก็มาเก็บภาพตรงนี้นะ โอ้โหข้างเนี่ยครับขี้ค้างคาวเพียบนะ เหม็นด้วยนะกลิ่นขี้ค้างคาว แต่ก็ดูนี่มีความสวยงามตามธรรมชาติเลยนะฮะเราค้างคาวเยอะได้ยินเสียงด้วยนะครับ จะเป็นถ้ำเข้าไป พอเข้ามาตรงนี้ปุ๊บเมื่อกี้ร้อนๆนะพอเข้ามาตรงนี้เย็น นี่ภายในถ้ำครับ ครับก็โอเคครับผมแนะนำครับถึงแม้วันนี้ผมจะเหนื่อยมากนะครับกับการเดินทางเพราะว่าอากาศมันร้อนแต่ยังไงผมก็แนะนำวัดนี้นะครับ ด้วยใจจริงเลยเพราะว่าสวยงามตามธรรมชาติ ขุนเขาดูสวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็วัดแถวเนี้ย ติดๆกันเลยนะทั้งวัดเขาจีนแลนะแล้วก็ เลยไปหน่อยเป็นวัดเขาแก้วนะครับแล้วก็เนี่ยเข้ามาตรงเนี้ยวัดเขาตะเภาตะกร้าทองนะ สวยจริงๆนะครับ เนี่ยลมแรงด้วย เพียงแต่ว่าตอนนี้มันฤดูร้อนมาเลยลมมันร้อนๆเฉยๆนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามา ฤดูกาลที่ เย็นๆหน่อยนะครับอากาศเย็นๆหน่อยเนี่ยโอ้ยอมรับเลย น่าท่องเที่ยวมากจริงๆนะ
ขุดขุดแล้วเป็นธรรมชาติ แล้วตรง
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสังขารหลวงปู่บุญเหลือประภาโสนะครับ ก็มากราบไหว้หลวงปู่นะตรงนี้ อ๋อสังขารท่านอยู่นี่นะครับไม่เน่าเปื่อยนะ ครับเดินทางกลับแล้วครับที่วัดสุวรรณคีรีปิฎกหรือวัดเขาตะกร้าทองนะ ต้องยอมรับว่าที่นี่สวยงามนะครับขุนเขาธรรมชาติเนี่ย เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจมากนะครับ โอเค อากาศมันร้อนจริงนะแต่แต่ก็สวยงามนะก็มีลมพัดอยู่นะครับถ้าเกิดเข้าไปในถ้ำแล้วอากาศจะเย็น นะ จะมีค้างคาวเยอะด้วยใครมาช่วงเย็นหกโมงเย็นเนี่ยจะมีค้างคาวบินออกมาจากถ้ำนะฮะดูสวยงามนะก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของวัดด้วยนะครับแล้วก็น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามจุดหนึ่งของลพบุรีนะเรียนเชิญกันมาเที่ยวดูนะครับที่ลพบุรีครับ อันซีนแห่งหนึ่งเลย ครับเดี๋ยวเราก็เดินทางไปเที่ยวที่วัดอื่นๆต่อนะครับสวัสดีครับ